นอกจากหนุ่มปอทฤษฎีจะแวะมาชวนเที่ยวงานเปิดบ้านงานวิจัยกรมวิชาการเกษตรประจำปี 2556 งานน่าสนใจของชาวเกษตรกรที่ต้องเตรียมให้พร้อมเข้าสู่ AEC 28-30 พฤษภาคมนี้แล้ว พระเอกภูธรปอยังเนื้อเต้นรีบบอกอีกหนึ่งข่าวดี กับแฟนๆละครให้เตรียมตัวต้อนรับละครไอดินกลิ่นท้องนาเฮฮากับวิถีชีวิตชนบทกันได้เลย กับละครเรื่องดาวเรือง พระเอกภูธรในบทประหลัดหนุ่มนักพัฒนากำลังจะกลับมาทวงเรตติ้งที่หน้าจออีกครั้งค่ะไหนจะมีการพลิก character ครั้งใหญ่ของนางเอก YAYA ทอมบอยจอมแก่นประจำหมู่บ้าน และแว้นภูธรอย่างหมอก้องสรวิทย์ที่จะมาซ่าและฮาอย่างไม่น่าเชื่อหนุ่มปอยืดอกรับประกันเลยว่าดาวเรืองสนุกครบรสเฮฮาอารมณ์ดีดีดูแล้วจะได้เหมือนสูดโอโซนชั้นดีเข้าไว้เต็มปอดแน่นอนค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นว่าจะออกอากาศแล้วนะครับ เพราะว่า รอมานานเลยเรื่องนี้ผมเป็นปลัดครับผมเป็นปลัดเป็นคนกรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัดครับผมซึ่งจะต้องเจอกับเจ้าถิ่นตัวแสบใช่ YAYA แสบมากครับส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็จะเป็นฉากที่โดนถีบครับผมโดนถีบโดนแกล้งโดนเตะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คิดดูถ้าหมอกล้องถ่ายทอดความแสบให้กับ YAYA คิดดูว่ายาย่าจะแสบขนาดไหนครับ ผมยังหนาวเลยครับ ผมยังหนาวเลย